สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Invest Forum ค่ะ หลังจากจีนปิดประเทศภายใต้มาตรการโควิดเป็นศูนย์อยู่นานถึง สาม ปี มาถึงวันนี้จีนได้กลับมาเปิดประเทศ จะส่งผลให้พฤติกรรมการท่องเที่ยวของคนจีนนั้นเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันค่ะ รวมถึงปัญหาที่หลายๆคนกังวลกันว่าทัวร์ศูนย์เหรียญนั้นจะกลับมาหรือไม่หลังจากจีนเปิดประเทศ มีความเป็นไปได้แค่ไหนวันนี้มาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งประเทศไทยนะเป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่กำลังหลั่งไหลออกต่างแดนหลังจากการปิดประเทศนานกว่า สาม ปี ซึ่งการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนนั้นเป็นสิ่งที่คนในภาคการท่องเที่ยวไทยเฝ้ารอมานาน แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่ต้องการคือการกลับมาของทัวร์ศูนย์เหรียญที่ผู้ประกอบการไทยบอกว่าผู้ได้ประโยชน์จริงๆคือนักธุรกิจจากประเทศต้นทางมากกว่าประเทศปลายทาง โดยความคาดหวังนี้จะเป็นจริงมากแค่ไหนในภาวะที่นักท่องเที่ยวจีนที่เป็นกลุ่มใหม่นั้นมีพฤติกรรมต่างจากกลุ่มเดิม ส่วนผู้ประกอบการไทยและทางการไทยได้เตรียมการไว้อย่างไร ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะเรามาดูกันก่อนว่าในช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวได้ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของการรับนักท่องเที่ยวจีนที่ถูกเรียกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญ โดยทัวร์ศูนย์เหรียญนั้นคืออะไรนะคะ ทัวร์ศูนย์เหรียญก็คือคณะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศไทย โดยซื้อโปรแกรมท่องเที่ยวจากบริษัทนำเที่ยวในประเทศตัวเองในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุน จากนั้นบริษัทนำเที่ยวก็จะส่งนักท่องเที่ยวมาให้กับบริษัทนำเที่ยวในประเทศไทยค่ะ โดยไม่จ่ายค่าธรรมเนียมการนำเที่ยว และบริษัทที่รับมาจะพานักท่องเที่ยวไปซื้อสินค้าที่ร้านเครือข่ายในราคาที่สูงเกินจริง โดยประเทศปลายทางอย่างประเทศไทยนั้นจะได้ประโยชน์จากการที่ทัวร์จากต่างประเทศนำลูกค้ามาซื้อของ และเอาส่วนแบ่งจากการซื้อของของลูกค้ามาเป็นค่าตอบแทน แทนค่าทัวร์ที่ลูกค้าซื้อไปนั่นเอง ซึ่งมีกำไรสูงและถือเป็นการแข่งขันทางการตลาดประเภทหนึ่ง โดยในความเห็นของคุณกฤษเทพบำรุง นายกสมาคมมัคคุเทศก์อันดามัน บอกว่าไกด์เถื่อนหรือไกด์ต่างชาติที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบอาชีพในไทย คือตัวละครสำคัญในกระบวนการนี้ โดยได้มีการประสานงานกับฝ่ายปกครองของจังหวัด ร่วมปราบปรามอยู่เสมอๆ ก่อนการระบาดของโควิด และช่วงหนึ่งก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมากที่ผันตัวมาเป็นมัคคุเทศก์ แต่ว่าคุณสมบัติแรกของการเป็นมัคคุเทศก์ที่ถูกกฎหมายในไทย คือต้องมีสัญชาติไทย โดยพฤติกรรมเหล่านี้ถูกร้องเรียนมา แล้วก็มีการพูดคุยในระดับจังหวัด ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัด และนอกจากเป็นนายกสมาคมมัคคุเทศก์อันดามันแล้ว คุณกฤษยังทำหน้าที่เป็นกองอาสารักษาดินแดน ภายใต้การกำกับของกระทรวงมหาดไทย ทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหน่วยปราบปรามไกด์เถื่อน โดยใช้สมาชิกในเครือข่ายออกไปหาตามพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยว และส่งรูปของคนที่คาดว่าจะเป็นไกด์เถื่อนเข้ามาเพื่อเป็นหลักฐาน โดยหน้าที่นี้มีหน้าที่กึ่งทหารกึ่งตำรวจ แต่เวลาเข้าแสดงตัวเข้าไปจับกุมต้องมีปลัด ซึ่งเป็นข้าราชการประจำอยู่ในพื้นที่ด้วย โดยในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวจีนเยอะๆ เคยจับกุมไกด์เถื่อนได้มากที่สุดวันละ ยี่สิบ คนเกือบทุกวัน โดยคนเหล่านี้ต้องจ่ายค่าปรับที่ชั้นศาลเมื่อมีการส่งฟ้องแล้ว โดยหลังการแพร่ระบาดของโควิด กลุ่มอาสาสมัครของคุณกฤษก็ยุติบทบาทไปชั่วคราว เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ แต่ว่าตั้งแต่ภูเก็ตเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขึ้น ทำให้การกลับมาของไกด์เถื่อนก็เพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้มีสมาชิกที่เป็นมัคคุเทศก์ในภูเก็ต สังเกตเห็นว่ามีไกด์เถื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ ทำตัวเป็นมัคคุเทศก์จัดทัวร์เถื่อน โดยทำโฆษณาขายทัวร์ด้วยตัวเอง และมีรถไปรับนักท่องเที่ยวเอง โดยจัดเป็นกลุ่มไม่ใหญ่มากไม่เกินสิบคน แล้วก็เช่ารถตู้พาไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ เมื่อมีเจ้าหน้าที่แสดงตัวสอบถาม พวกเขาจะอธิบายว่าเป็นการพาเพื่อนๆไปเที่ยว และบางรายก็มีการจัดทัวร์เป็นกลุ่มเล็กๆ สองถึงสาม คน แล้วก็เช่ารถขับเอง โดยพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะพบว่าเป็นชาวรัสเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวรัสเซียยังไม่เข้ามาเยอะมาก จะพบว่าเป็นชาวอินเดียที่ทำตัวเป็นไกด์เถื่อน และเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีคนจีนเพิ่มมากขึ้น โดยหลังจากการท่องเที่ยวค่อยๆกลับมาที่จังหวัดภูเก็ตมีมัคคุเทศก์ที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน แต่คุณกฤษให้ข้อมูลว่าพอเกิดการแพร่ระบาดของโควิด ทำให้มัคคุเทศก์ในพื้นที่หายไปจากจังหวัดกว่า เก้าพัน คน ส่วนที่ยังเหลือในพื้นที่ก็ผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าแม่ค้า ขายของตามห้างสรรพสินค้า แต่ว่าหลังจากที่โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดขึ้น การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันนี้มัคคุเทศก์ก็เริ่มกลับมาทำมาหากินได้เช่นเดิมแล้วโดยคุณการเทิดแม่ฟ้าหลวงผู้จัดการบริษัทนนทศักดิ์มารีน เป็นผู้ให้บริการนำเที่ยวทางเรือไปตามเกาะต่างๆในฝั่งทะเลอันดามัน บอกว่าก่อนการเกิดการระบาดของโควิด นักท่องเที่ยวมาใช้บริการทัวร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากจีน โดยมีทางรูปแบบที่มากับกลุ่มและมาซื้อเอง โดยช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ก็ต้องนำเรือขึ้นทั้งหมด และพนักงานก็กลับภูมิลำเนา เพราะไม่มีการจ้างงาน แต่ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา บริษัทก็เรียกพนักงานกลับมาทั้งหมด เพื่อมารองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นทุกวัน โดยช่วงที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดโครงการใหม่ๆ ยังไม่ได้กลับมาเปิด แต่ว่าปัจจุบันเริ่มเปิดจริงๆ ช่วงปลายปี โดยมีนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่เข้ามาเป็นคนไทย หลังจากนั้นเป็นนักท่องเที่ยวอินเดีย ตามด้วยรัสเซีย ตอนนี้ก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวจีนที่มาแบบเดี่ยวบ้าง แต่ก็คิดว่าหลังตรุษจีน นักท่องเที่ยวจีนแบบกลุ่มจะกลับมากันเยอะ โดยทางด้านคุณรัตนพงษ์แซ่ยาง มัคคุเทศก์นำเที่ยวและล่ามภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ เคยเปิดร้านขายของฝากให้นักท่องเที่ยวชาวจีน แต่ว่าช่วงโควิดทำให้ต้องปิดร้าน และตอนนี้ต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจมาเป็นการทำการส่งออกอาหารเสริมบำรุงสุขภาพ และรังนกไปตามประเทศเพื่อนบ้านและจีนแทน โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่กลับมาเป็นคนไทย และต่อมาก็เป็นรัสเซียอินเดีย ส่วนจีนนั้นเพิ่งกลับมาให้เห็นเร็วๆนี้ ที่เป็นกลุ่มที่เที่ยวด้วยตัวเอง จองโรงแรมเอง ซื้อทัวร์เที่ยวเองไม่ได้ผ่านกลุ่มทัวร์ ซึ่งคาดว่านี่จะเป็นรูปแบบของการเดินทางแบบใหม่ ของคนจีนในอนาคต โดยคุณรัตนพลกล่าวว่าตอนนี้มี จี พี เอส นำทางได้อย่างแม่นยำ มีเว็บจองโรงแรมและทัวร์มากมาย ในส่วนของกรุ๊ปทัวร์นั้น น่าจะยังมีในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวจีนที่เลือกมากันเอง ก็เยอะมากขึ้นกว่าเดิม และจากกระแสของนักท่องเที่ยวจีนที่เพิ่งเริ่มทยอยกลับเข้ามาในภูเก็ตทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของการท่องเที่ยวของคนจีน หลังจากการระบาดใหญ่ โดยคนจีนที่กลับเข้าภูเก็ตมาในช่วงตรุษจีน เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวประเภท เอฟ ไอ ที คือ Free Independent Travelers คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวด้วยตัวเองมากขึ้นโดยทางด้านคุณธนวัฒน์อ่องเจริญ อุปนายกและยุทธศาสตร์ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต วิเคราะห์ว่าพฤติกรรมการท่องเที่ยวหลังช่วงโควิด จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยหลายๆอย่าง เช่น เรื่องการซื้อตั๋วเครื่องบิน ที่พฤติกรรมของผู้เดินทาง ต้องการซื้อตั๋วที่มีราคาสูงกว่าเดิม แต่มีความยืดหยุ่นสูง เช่น สามารถเปลี่ยนตั๋วยกเลิกหรือว่าขอเงินคืนได้หากไม่พร้อมเดินทาง ซึ่งปัจจัยนี้มาจากความกังวลใจของนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดโดยปัจจัยนี้มีส่วนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนักท่องเที่ยวจีนด้วย และสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกของจีนที่กลับเข้ามาในภูเก็ต จะไม่มีทางไปกลุ่มของทัวร์ศูนย์เหรียญได้เลย เพราะอุปทานยังไม่เพียงพอที่จะตอบรับอุปสงค์ของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจีนที่จะกลับเข้ามาเที่ยวในไทยที่ภูเก็ตกลุ่มแรกๆจะเป็นกลุ่ม เอฟ ไอ ที ซะมากกว่า และคงใช้เวลานานกว่ากลุ่มทัวร์แบบที่เคยเห็นจะกลับมาอีกซึ่งคุณธนวัฒน์คิดว่าอย่างน้อยปีนี้ทั้งปีนักท่องเที่ยวจีนที่กลับเข้ามาจะเป็นกลุ่มที่เคยมาแล้ว แล้วก็กลับมาเที่ยวอีก หลังจากที่ไม่ได้ออกนอกประเทศเป็นเวลานาน ซึ่งแม้ว่าการเปิดประเทศของจีนจะเกิดขึ้นท่ามกลางจำนวนผู้ติดเชื้อรายวัน และจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด ที่กำลังขึ้นสู่จุดสูงสุด ทำให้บางประเทศออกมาตรการตรวจโควิดกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน แต่ประเทศไทยออกมาตรการสวนทางกับหลายประเทศ โดยเน้นการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันกับทุกประเทศ โดยคุณธนวัฒน์กล่าวว่าไม่ว่าเราจะเอาสายพันธุ์ไหนก็ตามเข้ามาในภูเก็ต คำถามคือถ้าภูเก็ตเปรียบเสมือนคนคนหนึ่ง ถ้าเราเตรียมตัวดีฉีดวัคซีน ไม่ว่าโรคอะไรมาก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นอย่างยิ่งในระบบว่าภูเก็ตมีการคุ้มกันมากพอที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้แล้ว และนอกจากนี้คุณธนวัฒน์ได้กล่าวเสริมว่าตอนนี้ใครมีความกังวลควรได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ส่วนโรงพยาบาลควรเตรียมยารักษาโรคให้พร้อม และที่สำคัญคือสายพันธุ์ที่กำลังระบาดอยู่ในจีนตอนนี้เป็นสายพันธุ์ที่เคยแพร่ระบาดในไทยมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเอาโรคเดิมกลับมาในที่ที่เคยเกิดการระบาดไปแล้ว ก็ไม่น่าจะมีผลอะไร เพราะฉะนั้นกลับมาดูเรื่องอื่นดีกว่า เช่นการรองรับนักท่องเที่ยว การเป็นเจ้าบ้านที่ดี และการสร้างระบบขนส่งที่ดี ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว แล้วประทับใจจนต้องกลับมาใหม่